สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่าเพิ่งนับศพกปปส.อาจารย์มช.ชี้ คดียังไม่จบ เผย ศาลยกฟ้องข้อหากบฏ ซึ่งร้ายแรงที่สุดด้วย นายสมชาย ปรีชาศิลปกุล ศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมาย คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้โพสต์ข้อเขียนบนเพจเฟซบุ๊ก ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง โดยระบุว่าคดียังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพกปปส.แม้ศาลอาญาจะได้มีคำพิพากษาจำคุก แกนนำของกปปส.จำนวน แปด คน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจทำให้เกิดความเข้าใจว่า บัดนี้กระบวนการยุติธรรม ได้ทำหน้าที่ในการตัดสินคดีอย่างเป็นอิสระและตรงไปตรงมาพึงระลึกว่าคำตัดสินดังกล่าวเพิ่งจะเป็นศาลชั้นต้นเท่านั้น ยังมีชั้นอุทธรณ์และฎีกาต่อ ซึ่งต้องใช้อีกไม่น้อย และคำตัดสินในศาลชั้นต้นมิได้เป็นหลักประกันว่าจะทำให้ศาลชั้นต่อไปมีคำตัดสินในลักษณะเดียวกัน มีหลายคดีที่คำพิพากษาของศาลสูงกลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น นอกจากนี้ในคำพิพากษานี้ได้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดในข้อหากบฏอันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงที่สุด ด้วยการอ้างอิงถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยตัดสินว่าการเคลื่อนไหวของกปปส.เป็นการชุมนุมโดยสันติ แต่ลงโทษในข้อหาอื่นที่มีโทษเบากว่า หากจะเปรียบเทียบให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดก็คือ เหมือนการฟ้องคนร้ายยิงผู้อื่นตาย โดยศาลยกฟ้องข้อหาฆ่าคนตาย แต่ลงโทษข้อหาพกพาอาวุธในที่สาธารณะดังนั้นโทษที่กำหนดให้กับแกนนำทั้งหมดจึงมีระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี กรณีการประกันตัวนับเป็นความเข้าใจผิดว่าบุคคลทั้งหมดไม่ได้รับการประกันตัวจากคำพิพากษานั้นทางศาลอาญาได้ส่งคำร้องขอประกันตัวให้กับศาลอุทธรณ์เป็นผู้ตัดสินซึ่งเข้าใจว่าน่าจะทำการพิจารณาภายในระยะเวลาที่ไม่นานการประกันตัวนี้จะเป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างมากแม้การประกันตัวจะสามารถทำได้ตามกรอบของกฎหมายแต่ถ้าหากอนุญาตให้ประกันตัวก็ย่อมจะทำให้เกิดคำถามที่แรงขึ้นต่อกรณีของสี่ผู้ต้องหากลุ่มราษฎร อานนท์ สมยศ เพนกวิน ปฏิวัติซึ่งไม่ได้รับการประกันตัวแม้จะใช้หลักทรัพย์ที่มากเป็นหลักประกันก็ตามสองมาตรฐานก็จะเป็นตราประทับแก่ผู้ทำหน้าที่สืบต่อไป แต่นั่นแหละหากไม่ให้ประกันตัวก็เท่ากับว่านักรบเสื้อเหลืองก็สามารถติดคุกได้เช่นกันภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่จะเกิดขึ้นนี้ล้วนเป็นผลมาจากความไม่อยู่กระร่องกระรอยของผู้ใช้อำนาจในการตัดสินเองมิใช่อื่นใดเลย สมชาย ปรีชาศิลปกุล ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ